ผมวีรพลจิตสำนิดสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดศรีสะเกษเขตหกพรรคเพื่อไทย ขอนำความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนหารือต่อท่านประธานสองเรื่องครับ เรื่องแรกครับขอให้มีการขุดลอกลำห้วยค้าซึ่งมีต้นน้ำจากอ่างเก็บน้ำห้วยสลาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษซึ่งไหลผ่านอำเภอขุขันธ์หลายตำบลครับ ในแต่ละตำบลชาวบ้านก็มีชื่อเรียกต่างกันครับเริ่มจากตำบลปือใหญ่ ไหลมายังตำบลตาอุดตำบลสะเดาใหญ่ตำบลห้วยเหนือ ชาวบ้านก็จะเรียกห้วยจามอนตำบล ตะเคียนต่อเนื่องตำบลดอกเม็ดเรียกห้วยตาเสกและล่องกระโพ พอมาถึงตำบลหัวเสือตำบลสำลงตาเจนตำบลกฤษณาก็จะเรียกว่าห้วยค้าครับเดิมทีครับก็ ลำห้วยนี้มีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของชาวบ้าน เป็นอู่ข้าวอู่น้ำเป็นแหล่งอุปโภคบริโภคผมได้รับการร้องขอจากนายกอบตตะเคียน นางประยูนยกยศ นายกอบตดอกเม็ดนายคำวงจันทสุข นายกอบตหัวเสือนายเมธาจันคานายกอบตห้วยเหนือนางศรีไพวันทาครับแจ้งว่าแหล่งน้ำห้วยค้าแห่งนี้นี่มีปัญหาเพราะมีวัชพืชปกคลุมหนาแน่นน้ำไม่สามารถไหลผ่านได้ บางแห่งครับก็ตื้นเขินไม่มีลักษณะเป็นคลองไม่มีทางน้ำ น้ำก็เปลี่ยนทิศจากการก่อสร้าง ไม่มีงบประมาณขุดลอก ขาดการพัฒนานานหลายปีครับหากไม่เร่งขุดลอกโอกาสที่ลำห้วยค้าแห่งนี้ จะขาดช่วงไม่ต่อเนื่องมีสูงมากครับจึงขอให้ท่านประธานส่งเรื่องไปถึงกรมชลประทานช่วยเร่งจัดสรรงบประมาณครับ เรื่องที่สองครับนายเสรีบูรณะกำนันตำบลสนุอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษ ได้ทำประชาคมชาวบ้านตั้งแต่สองมกราคมสองห้าหกสองเสนอโครงการขุดลอกหนองคำเผือก็เนื่องจากว่าวัชพืชปกคลุมครับแหล่งน้ำตื้นเขินจากตะกอนทับถมเกินความสามารถของชาวบ้านและเกินศักยภาพของอบตจึงได้ทำหนังสือไปยังอบตผ่านไปถึงชลประทานจังหวัดศรีสะเกษ ปัจจุบันครับยังไม่ได้รับการขุดลอกแต่อย่างใดครับขออนุญาตท่านประธานส่งเป็นเอกสารเพิ่มเติมด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเชิญท่าน